กลับมาติดตามรายการในช่วงสุดท้ายกันนะครับ อย่างที่คุณแพนเกริ่นไปเมื่อสักครู่เนี่ยคือตอนนี้ทั่วโลกกำลังเจอปัญหาราคาน้ำมันแพง ซึ่งโอกาสในการลงทุนด้านหนึ่ง ก็น่าจะเกิดขึ้นตามมาก็คือเรื่องของพลังงานทางเลือกพลังงานสะอาดต่างๆ ซึ่งจริงๆแนวโน้มเนี่ยก็ดีมาตั้งแต่ก่อนที่จะมีเรื่องของรัสเซียยูเครนแล้วนะครับทิศทางการลงทุนในกลุ่มนี้จะดีต่อเนื่องหรือไม่จะมีปัจจัยอะไรมาสนับสนุนบ้างเดี๋ยวเราคุยกันกับคุณณัฐพลจันทร์ศิวานนท์นะครับกรรมการบริหารประธานเจ้าหน้าที่สายงานการลงทุนของบลจ. Asset Plus นะครับอยู่ในสายคุยกันสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ระหว่างนี้เนี่ยนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูในเรื่องของธุรกิจที่น่าสนใจเนี่ยนะคะ สิ่งหนึ่งที่เรากำลังรอคอยผลอยู่นั่นก็คือเรื่องของเฟดเอยนะคะ เรื่องของรัสเซียกับยูเครนเอยเราประเมินสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยสำหรับภาพรวมการลงทุนยังไงบ้างคะ
ครับสำหรับภาพรวมการลงทุนช่วงนี้ก็ต้องยอมรับว่าเป็นช่วงที่ค่อนข้างท้าทายมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นวิกฤตการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างรัสเซียกับยูเครนแล้วก็ทางเฟดเองก็เจอความยากลำบากในการควบคุมอัตราเงินเฟ้อนะครับอันเนื่องมาจากวิกฤตการณ์ด้วยซ้ำเนื่องจากการที่เกิดวิกฤตการณ์ในยูเครนและรัสเซียเนี่ยทำให้ภาพเงินเฟ้อเนี่ยดูจะเริ่มซับซ้อนมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
ครับ
ดันให้ราคาน้ำมันปรับตัวสูงขึ้นดันราคา commodity อื่นๆปรับตัวสูงขึ้นนะครับทีนี้เฟดเองก็ต้องมาดูแล้วว่าเขาเองเนี่ยจะเลือกทางเลือกที่จะควบคุมอัตราเงินเฟ้อหรือจะเลือกที่จะประคองการเติบโตต่อไปนะครับซึ่ง
อืม
ล่าสุดสัปดาห์ที่แล้วถ้าดูตัวอย่างจาก อี ซี บี นะครับจะพบว่า อี ซี บี เนี่ยเริ่มที่จะเลือกทางที่จะควบคุมอัตราเงินเฟ้อและโดยการที่ประกาศที่ จะเริ่มทำตัว คิว อี tapering ในไตรมาสที่สามนะครับเราเองก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดเช่นกันว่าเฟดจะเอาอย่างไรนะครับในในการประชุมวันสองวันนี้ซึ่งก็ทำให้ภาพการลงทุนเนี่ยค่อนข้างจะมีความผันผวนอย่างมากนะครับในช่วงปัจจุบันก็อาจจะต้องระมัดระวังในการลงทุนพอสมควรนะครับในช่วงนี้
ครับ อืม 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 อืมครับเราเรายังแนะนำพวกสินทรัพย์เสี่ยงอย่างหุ้นมากน้อยแค่ไหนช่วงนี้ฮะ
ครับสำหรับหุ้นเนี่ยครับอาจจะจำเป็นจะต้องเลือกพอสมควรนะครับโดยรวมเนี่ยจะต้องยอมรับว่าหุ้นเนี่ยอาจจะต้องหลีกเลี่ยงพอสมควรนะครับหรือลดน้ำหนักลงนะครับเนื่องจากภาพตลาดเนี่ยเป็นไปอย่างที่ค่อนข้างจะ uncertain หรือผันผวนมากๆนะครับเราเองเนี่ยติดตามปัจจัยยูเครนกับรัสเซียอย่างใกล้ชิดนะครับถ้าหากจบเร็วเนี่ยก็อาจจะทำให้ตลาดสามารถดีขึ้นได้แต่ถ้ายืดเยื้อเนี่ยเรายอมรับเลยว่าความยืดเยื้อเนี่ยอาจจะทำให้ภาพของเงินเฟ้อเนี่ยมีโอกาสปรับตัวสูงขึ้น
ครับ ครับ
หรือการเติบโตเนี่ยอาจจะเริ่มชะลอตัวลงในอนาคตนะครับ
อืม
นอกจากนี้เองมีปัจจัยที่มากระทบใหม่ๆเลยก็คือทางจีนเองเนี่ยเริ่มไปล็อกดาวน์เมืองที่เป็นเมืองเศรษฐกิจสำคัญอย่างเช่นชางไฮหรือเซินเจิ้นนะครับ
ฮะ ครับ
ทำให้แน่นอนเซินเจิ้นเราเองก็ทราบดีว่าเป็น hub ของการผลิตอิเล็กทรอนิกส์โลกนะครับบริษัทอย่างเช่น
ครับ
Foxconn ที่ผลิตตัว อุปกรณ์ต่างๆให้ iPhone นะครับก็อยู่ตรงนั้นแล้วเมื่อถูกล็อกดาวน์ตัวนี้เองผลิตไม่ได้ก็แน่นอนก็อาจจะนำมาซึ่งเงินเฟ้อที่มากขึ้นเป็นแรงแรงกระตุ้นเงินเฟ้อที่มากขึ้นในอนาคตไปอีกนะครับทำให้เฟดเนี่ยเจองานที่ยากจริงๆนะครับ
ฮะ ครับ
เมื่อเฟดเจอกับงานที่ยากจริงๆเนี่ยแน่นอน outlook ในเรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยก็แน่นอนอาจจะกดดันราคาหุ้นต่อเนื่องในอนาคตนะครับเลยจำเป็นจะต้อง
ครับ
คัดเลือกหุ้นที่ไม่ว่าจะเกิดเคสใดๆหรือหรือเป็นธีมระยะยาวจริงๆนะครับที่จะเข้าลงทุนในช่วงนี้นะครับ
ค่ะฟังแบบนี้แล้วน่าสนใจนะคะ
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของราคาพลังงานที่เป็นตัวเร่งอัตราเงินเฟ้อ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเราต้องยอมรับเลยว่าโลกของเราเนี่ยพยายามที่จะลดการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลเพื่อดูแลสิ่งแวดล้อมนะคะ
ครับ
ประเด็นดังกล่าวเนี่ยมันก็เลยผลักดันไปสู่ธุรกิจพลังงานทดแทนอื่นๆ เราประเมินแนวโน้มการลงทุนนี้ยังไงบ้างคะ
ปัจจุบันนะครับจริงๆแล้วธีมพลังงานสะอาดเนี่ยเป็นธีมระยะยาวที่เราก็ทราบกันอยู่แล้วนะครับรถยนต์ อี วี ก็ก็กำลังจะมานะครับแต่ด้วยเหตุที่เกิดวิกฤตการณ์ยูเครนรัสเซียเนี่ยกลับกลายเป็นว่ากลุ่มเหล่านี้ได้ประโยชน์ระยะสั้นไปด้วยนะครับอันเนื่องมาจากข้อแรกคือราคาน้ำมันที่ปรับตัวสูงขึ้นเนาะก็ชัดเจนตรงไปตรงมาว่ารถน้ำมันก็อาจจะมีความน่าสนใจน้อยลงรถพลังงานไฟฟ้าก็มีความน่าสนใจมากขึ้น
ครับ
นอกจากนี้เองนะครับมากกว่าเรื่องรถที่เป็นรถ อี วี เนี่ยการที่ยุโรปเนี่ยจริงๆแล้วพึ่งพิงพลังงานจากทางรัสเซียค่อนข้างเยอะเมื่อเกิดความขัดแย้งกันตรงนี้เนี่ยทางยุโรปเองก็อยากจะลด การพึ่งพิงพลังงานจากรัสเซียนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวแก๊สธรรมชาติหรือตัวน้ำมันเองเนี่ย
ครับ
ยิ่งมีการลดตัวนี้มากเท่าไหร่เขาเองก็ยิ่งต้องหาพลังงานมาทดแทนนะครับซึ่งพลังงานทดแทนที่ยุโรปมองแน่นอนตรงไปตรงมาคือเป็นเรื่องของพลังงานสะอาดหรือ renewable energy ทั้งหลายนะครับซึ่งตัวนี้เองก็เป็นปัจจัยระยะสั้นที่มาเสริมกับปัจจัยระยะยาวของพลังงานสะอาดตรงนี้ด้วยนะครับ
อืม ครับผมขอเป็นกองทุนแนะนำหน่อยครับว่าช่วงนี้ถ้าอยากเกาะธีมเนี้ยลงทุนในกองไหนดีแล้วกองดังกล่าวเนี่ยเบื้องต้นไปลงทุนอะไรยังไงบ้างครับ
ครับสำหรับบลจ. Asset Plus นะครับเรามีกองที่ชื่อว่า เอส พี Power นะครับชื่อนี้ก็อาจจะบอกในเบื้องต้นนะครับเราเองเนี่ยเป็นกองที่ไปลงทุนในพลังงานแห่งอนาคตนะครับอันเป็นธีมที่ประกอบไปด้วยในเรื่องของ Renewable Energy นะครับเราไปลงทุนในในหลายๆภาคส่วนของ Renewable Energy นะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มโซล่ากลุ่มวินกลุ่มไฮโดรนะครับทั้ง
ครับ
ผู้ผลิตอุปกรณ์แล้วก็โอเปอเรเตอร์
อืม
ของพวก power plant ต่างๆนอกจากนี้เองก็ยังเกาะธีมไปกับอนาคตด้วยคือกลุ่ม อี วี ซึ่งมีสัดส่วนการลงทุนค่อนข้างเยอะในกองนะครับซึ่ง
ครับ
จุดนี้เองเนี่ยเรามองว่าตอบสนองทั้งธีมระยะสั้นและระยะยาวนะครับซึ่งเราคาดว่าภายในปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยกลุ่มเหล่านี้กลุ่มที่เป็นพลังงานสะอาดเนี่ยก็ยังสามารถเติบโตได้มากกว่าประมาณ เจ็ดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็สัดส่วนพลังงานสะอาดที่จะเป็นสัดส่วนกำลังไฟฟ้าโลกเนี่ยจะเพิ่มขึ้นจาก
ครับ
ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ไปถึงประมาณใกล้ๆ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันยี่สิบหก นี้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นธีมที่ได้ประโยชน์ทั้งระยะสั้นและระยะยาวนะครับ
โอเคได้ครับวันนี้ขอบพระคุณมากเลยครับคุณณัฐพลครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้ก็ได้อีกหนึ่งธีมนะครับไปทำการบ้านไปศึกษาเพิ่มเติมคือช่วงนี้อาจจะต้องระมัดระวังแล้วก็คัดสรรหุ้นอย่างระแวดระวังให้ถ้วนถี่มากยิ่งขึ้นนะครับธีมที่มองไปไกลๆยังสดใสอย่างเรื่องพลังงานสะอาดก็เป็นอีกหนึ่งธีมที่น่าสนใจครับ
ค่ะ และแน่นอนนะคะว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนะคะทั้งเรื่องของรัสเซียและวันพรุ่งนี้จะมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดด้วย
อืม
ดังนั้นแนวโน้มการลงทุนในวันพรุ่งนี้นะคะ จะเป็นยังไงพรุ่งนี้กลับมาวางแผนการลงทุนกันต่อนะคะ สิบโมงห้านาทีวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ